รักทางไกลเป็นยังไงบ้างนะคะ กับคนที่อยู่ใน long distance หรือความรักที่ห่างกันนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มาดู สถานะความสัมพันธ์ ของคุณและเขา เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความ มั่นคงแล้วก็อบอุ่นนะคะ เหมือนมั่นใจได้ เชื่อใจกันได้อย่างเงี้ย อืม โอ้เติมเต็มนะคะ เป็นความรักที่ มีความมั่นใจ มีความบริสุทธิ์ใจ มีความเติมเต็มนะคะ ซึ่งกันและกัน ห้าถ้วย ก่อนหน้านี้น่าจะมี something นะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบ กระทันหันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะมีเหตุสถานการณ์ผู้คนเรื่องราวอะไรเงี้ยเกิดขึ้น กระทันหัน โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวหรือว่าการเงินนะคะ ในสถานะความสัมพันธ์ของคุณ มาดูหน่อยสิคะ คนที่คุณถามถึงนึกถึงนะคะ เขาคือใคร อืม The Lover มีความเป็นราศีเมถุนธนูนะคะ ราศีมีนอย่างเงี้ย อืม นะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ introvert นิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่รอบคอบแต่มีชีวิตเขาเหมือนเจอการเปลี่ยนแปลง มีการปรับตัว มีการเรียนรู้เยอะนะคะ เออ ต้องเดินทางบ่อยหรือไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แต่ก็เป็นคนที่มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์พอสมควรนะคะ เป็นคนที่ อบอุ่น ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปัน อย่างเงี้ย อืม แต่บางครั้งอาจจะเป็นคนรู้สึก ไม่ ไม่มั่นใจคน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เชื่อคนยาก หรือเข้ากับคนได้ยาก ถ้าไม่ใช่คนที่โดนใจจริงๆอ่ะ อืม อ่ะ มาดูกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงนะคะ รักทางไกล เอานี้ก่อน ตอนนี้เลยนะ เขารู้สึก ยังไง อุ๊ย Happy is my priority ความสุขคือสิ่งสำคัญนะคะ ของ ของฉัน เออ เหมือน เหมือนเขาจะแบบว่าเป็นคนที่เห็นคุณค่าของ self love พอสมควรนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมัน มันเหมือน เขาอยากจะบอกคุณนะว่าเขาให้ความสำคัญกับความสุขแล้วก็ความรักนะ เออ love me แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า อ่า เขาพึงพอใจอะที่คุณรักเขานะคะ เออ แค่คุณรักเขาเขาก็มีความสุขแล้ว นี่ นี่เป็นความสุขของเขาอะกับสิ่งที่คุณให้เขาคือความรัก นะคะ อืม อุ๊ย <laughs> อันนี้ขอ cancel นะคะ เออ ขอแบบนั่นไว้ เดี๋ยวโดนแบบ เซนเซอร์เนาะ เขาคิดถึงเรื่องสิบ สิบแปดพุธกับคุณนะ เออ แล้วก็ เขาไม่ ไม่สามารถที่จะมองภาพคุณเพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะเออเวลาที่คิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะช่วงเวลาที่แบบว่า อ่า นะจุดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถที่จะมองได้เพราะว่ามันเกินห้ามใจ มันมีแรงดึงดูดอยู่ในนั้นนะคะ เออ time to ground yourself อืม เขาเองอ่ะมันเขาก็บอกกับความชัดเจนนะเหมือนเขาว่าอยากที่จะลงหลักปักฐานกับความสัมพันธ์ได้ละ เหมือนเขาบอกกับตัวเองอ่ะเขาอยากจะจริงจังอ่ะ กับความสัมพันธ์นะคะเป็นช่วงเวลาหรือว่า นี่แหละ กับคุณเนี่ยเขาอยากที่จะลงหลักปักฐานหรือจะอยากหยุดอยู่ที่คุณประมาณนั้นนะคะอีกหนึ่งใบซิ เขาพร้อม ความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะคนนี้เขาพร้อมในความสัมพันธ์ นะคะอืมแค่ห่างกันที่ระยะทางเนาะ มาดูขอแนวโน้มห้าใบค่ะ ระหว่างคุณและเขาหกถ้วยเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะมันโรแมนติกเนาะแล้วก็เป็นสายคลั่งรักด้วยนะคะหลงไหลในเสน่ห์ อ่ะมีการปรับตัวเข้าหากันอันนี้มันเป็น connection บางอย่างที่นำพาคุณกับเขาอะนะคะให้มาเจอกันมันเป็นแบบเหมือนสัญลักษณ์ของการมาเจอกันการเชื่อมต่อของจิตวิญญาณสองดวง นะคะ สองดาบนะคะ การเลือก การเลือกการตัดสินใจบางอย่าง เกิดขึ้นการตัดสินใจ ตัวเราเองอ่ะจะเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะที่จะแบบ ให้คำตอบอะไรบางอย่างกับเขาเกี่ยวกับการ say yes ในความสัมพันธ์นะหมอบอกว่าสำหรับคนที่แบบอยู่ทางไกลหรือว่ามันจะมีเรื่องของการตัดสินใจรับผิดชอบบางอย่างร่วมกันนะคะในความสัมพันธ์โอเคนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณนะเลิฟๆค่ะ